นแล้วครับ ถูกเด็กลอกมา เด็ก ลูกหลานของเรากันนี้แหละครับเอามาที่นี่ลอกไอ้มาแสดงกันตรงนี้ คันนี้ในวิกนั่นครับในห้องประชุมนี่ก็ติดแอร์ หน้าโรงนั่งบอกว่าโรงมันเย็น ผมเล่นในวิกที่สุราษฎร์ ครับพอลุงนั้นแกดีใจกับแกมาแล่นั่งกันพอจักเราเรา ที่สิบเสตุ่มแล้วก็ว่าบ้านเราว่าที่สิบ แกเย็นแกก่อกวยขึ้นในวิกได้เหลืองเลย นั่งต้องหยุด แกเล่ในหน้าโยกนี่ แต่ลูกล้านกระดันปากแกมากันไปแล่นั่งลงนี่ว่าพอลงก็คือนี้เล่นในวิก อันนี้แกนั่งนะแกเย็นขึ้นเปื่อแกเย็นขึ้นเปื่อแกเอาหนังสือพิมพ์แต่แกพามาโรงหนังอะไร ก็วึมขึ้นได้เตะกันนี่คนในวิกโอ้ลูกไฟกินวิกขึ้นแล้วไปดับไฟกินเอาพรมของมันจะอีด พอเต้าแล้วเฉยคอควายขึ้นแล้วว่ามันเย็นแล้วอะลูก ครับนี่เป็นวัฒนธรรมของบ้านเรา คันนี้นั่งนี่ไปเล่นพิธีไม่ไกลได้ครับตรงนี้ เพราะว่าคนหน้าโรงมันเกิดความเคยชินนั่นครับเกิดความเคยชิน เหมือน บ้านเรามาอยู่ในเมืองนานๆมันแต่แรกเตาทำไมบ้านเราเตารีดป้าเตาวัวไก่เตาวัวองค์นู่ใช้ต้านไว้หน่อยพอมารีดเตาไว้กว่ารีดเซ็ตมันต้องแกงชีกว่ารีดเซ็ตแกงชีกว่าแล้วไปรีดบ้านเตาต้านรีดเซ็ตแกงชีกว่าเรียบร้อยเลยครับนี่ นั่นนะครับเขาเรียกว่าไม่แล่ทุกทีเดียทุกทางมันตันรองว่าเดี๋ยวเฉยเลยครับมันต้องระมัดระวังเอาละคืนนี้เรามาพบกันแล้วครับผมก็จะให้เนื้อหาสาระของหนังตะลุง การแหล่หนังตะลุงนี่มันแหล่ไล่ไล่แบบ ลูกศิษย์เคยตาม นักศึกษาเคยตามว่าทำไมต้องออกหรือเสียเสียเวลา ด้วยวัฒนธรรมของเราไหว้พระครับ พระฤาษีไม่ถึงพระก็ดีทำอะไรก็เราไหว้พระจะขอเราเออผมทำในครั้งนี้ไม่มาเบียดเบียนใครไม่ทำลายใครไม่ว่าอะไรใครใครได้เบอร์ไหนใครได้ผักไหนก็เอาไปแล้วผมไหว้พระจะก่อน อ่าใครได้คะแนนมากว่าตรงมื่นจะมื่นที่ไปแลกได้เรื่องเขาเราไม่รู้แล้วไหว้ฤาษีจะก่อนคือเราไม่ได้ทำเพื่อใครศิลปินเป็นสมบัติของส่วนรวมพนันเลยครับ คดีทำไมถึงออกไหลชวน นั้นตามหลักของนั่งกับนี้ผมให้ความเข้าใจไว้สักนิดนะครับบางทีนักศึกษาก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเราได้รู้ไอ้ตรงกันเลย พระอิศวรนี่ครับถ้าพูดถึงตามนั่งคือเทพเจ้าผู้หนึ่ง นะครับอ่านี่ในทางพราหมณ์ก็ ผมเคยไปนมัสการตามท่านปัญญา ท่านพุทธทาส สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านบอกว่าลูกเออในนั่งเออปลายส่วนนั้นปลายส่วนนั้นคือธรรมะโคนั่นคือกิเลส นั่นแหละเพราะฉะนั้นการออกปลายส่วนให้คนแลเราต้องให้รู้ว่าธรรมะต้องแก้กิเลสไว้ เรานักศึกษานักเรียนนี่ก็เหมือนกันเลยเราต้องเอาสติปัญญาเก้ความโบโกโกรธาเหมือนท่านรองว่าเราอย่าเดี๋ยวนั่นก็ไอ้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 โบไอ้ขี้เลสไอ้คือไอ้ตัวขี้กลานนั้นพอต่อเจ้าชอบคืนนี้อาทิตย์ต่อเจ้าชอบจัวบงแรกแล้วมันโอ้นอนคืนนั้นตาเบลนไม่ขึ้นแล้วแหละ เห็นตำราแลมหนึ่งเป็นหน้าแลมนอนควันหวานจนได้ตอกกันนู่นเลยเหล่า มันแปลกกันคน อันนี้โมไอ้นุ่มบ้านเราตะวันในหนังรถไฟครับจากใต้ขึ้นกรุงเทพ ทางเต็มเป้าก็แม่ไอ้ไม่นมไม้มันเต็มเป้าคิดว่าแล้วภาวนานี้วันในรถไฟก็ไอ้พบเจ้าเจ้าว่ามามรักคนนี่ได้หนังคุยหนังจีบพบแต่บนโคกันแก่ไปไม่แล้ว แต่ถ้าวันไหนจนไม้จักบาทผ้ากระไรเสื้อก็ไม่อามเดี๋ยวหนังรอบเม็ดเจ้าเจ้าไม่ได้เลย นี่ก็เรียกดวงคนครับ มันเป็นแบบนั้นเลย ขณะนี้มาเรียนหนังสือนี่ก็เมื่อเนี่ยนั่งก็ต้องมาตอนนักศึกษาชอบ ตรงอื่นไม่เอาก็เลยต้องมาตรงนี้ยังมาให้กำลังใจนี่ก็ รู้สึกขอบคุณมากแต่ก็เอาแล้วปลื้มๆกันเดี๋ยวเราเล่นกันแต่หัวค่ำแต่ได้ไปแลหนังสือสอบได้จบอย่าโยกันถึงสามสิบสองปีเลย เพราะว่ารามมันที่กรอบสามสิบสี่ปีอยู่ไม่นานเนี่ย กับสมัยนั้นเปิดขึ้นครั้งแรกตอนสมัยผมจบมาหมอเจ้าห้าครั้งแรกมาเป็นนิสิตรามนักศึกษารามแล้วนี่ตอนนั้นแต่ว่าบุญมันไม่ถึงที่ได้มาอยู่ราม ปรากฏว่า ได้มาศึกษาอยู่ไม่กี่วันก็ก็อย่างว่าและสมัยแรก นะครับเอาแล้วกับคืนนี้ก็นำหมดสาราก้องนิยายมาเหล่าสู้กันฟังกันได้ใบออกใบใจลูกล้านหนังกันใบอกใบใจ คงจะไม่ก่อไฟกันในห้องประชุมแล้วเรื่องกันนี้ จะนำหมดสารานิยายที่มีชื่อเรื่องว่าหลงทางรัก ให้ดูให้ชมหลงทางรักมันเป็นแบบไหนอย่างไรทำไมถึงหลงทางรักนะครับนี่ในมุมมองของหนังตะลุง นะฮะนำไปวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์กันเอาแล้วว่ามันเป็นอย่างไรเนื้อหามันอยู่ตรงไหนนั่งมันอยู่ตรงไหนโดกมันอยู่ตรงไหนแล้วนั่งมันอยู่ไหนอย่าลืมแต่ที่ท่านรองบอกไว้เดียว ครับ กราบขอบพระคุณมิตรรักนักชมลูกๆหลานๆฝากศิลปินพื้นบ้านชาวใต้เราไว้ด้วย ในการแสดงในคืนนี้ติดตามมาความสุขความสำราญในสาระนิยายหลงทางรักนับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ นะครับก็เรียบร้อยถูกประกาศแล้วครับความกว้างไว้แล้วเชิญติดตามมาความสุขความสำราญในสาระกล้องใหญ่หลงทางรักนะครับในคืนแรกสวัสดีครับ ถ้าเราชาวใต้ไม่ช่วยกันอนุรักษ์ศิลปินใต้ แล้วเราจะให้ผู้ใดใครอนุรักษ์ศิลปินเรา บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์ สืบสานรักษาพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้ หนังตะลุง มโนราลิเกป่ากลอนลานเพลงบอกรองแงง และอีกหลายหลายอย่างครับ นั้นบ่งชี้ถึงภูมิปัญญาในท้องถิ่นในทางด้าน วัฒนธรรมของการแสดงพื้นบ้านพื้นเมือง สิ่งเหล่านี้จะยืนหยัดสืบทอดไปถึงเยาวชน ก็ด้วยการที่เราทุกฝ่ายช่วยกันอนุรักษ์สืบทอด คืนนี้กระผมในนามของศิลปินหนังตะลุงทุกๆคณะนะครับทุกๆจังหวัด กราบขอบพระคุณ ทางมหาลัยรามคำแหง กราบขอบพระคุณ ท่านศาสตราจารย์รังสรรค์ แสนสุขท่านอธิการบดี ซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษาของชมรมทักษิณของราม ท่านรองศาสตราจารย์คิมชัยแสนสุข ท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารที่ปรึกษาชมรมทักษิณของมหาลัยรามคำแหงนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์วัชรพร ชีวโสภิต ผู้อำนวยการสวป กรรมการที่ปรึกษาชมรมทักษิณของมหาลัยรามคำแหง ท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอรโกศิษฐ์อินทวงศ์ ท่านรองอธิการบดีฝ่าย วัฒนธรรม ฝ่าย นวัตกรรมนะครับกราบขออภัยด้วย ฝ่ายนวัตกรรม กรรมการที่ปรึกษาชมรมทักษิณ ครับของมหาลัยรามและท่าน สุเทพพยัคฆ์ประธานชมรมทักษิณของมหาลัยราม ตลอดถึง ท่านผู้มีเกียรติ นักศึกษาทุกๆท่านลูกหลานของเราทุกคนที่จะเป็น กำลังอันสำคัญมันสมองที่ดีของชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคต ขอฝากฝังวัฒนธรรมของปักใต้และก็ทุกๆภาคนะครับเราถือว่า นี้คือ มรดกของชาติทางการแสดงพื้นบ้านพื้นเมือง ครับบัดนี้เวลาของความสุขความบันเทิงในรูปแบบของการเล่านิทานประกอบภาพ หรือหนังตะลุง จากสาระนิยายหลงทางรัก เชิญติดตามหาความสุขความสำราญในเนื้อหาสาระ รายละเอียดของนิยายนับแต่เวลาบัดนี้กับท่านผู้ชมที่เคารพ แล้วโอ้โอ้ โอ้ แล้วโออานะโอเอ แล้วรัก โอโยลือ แล้วตราบใดเมื่อโลกมนุษย์เรายังมีหยุดการหมุนวน ไม่ว่าไวยกองคนเราย่อมวนไปตามโลกอันทุกโศกย่อมวนเวียน เมื่อวัยมนุษย์เปลี่ยนแปรผัน อันว่าการเวลาเราเปรียบประดุจเหมือนเงินทอง แล้วเป็นทรัพย์สิ่งของที่สำคัญเราจงขยันนั้นมาทำ เอาประกอบแต่ความดี อนิจจังแล้วสังขารวัยมนุษย์ นี่เมื่อนานเข้าแล้วก็คงมีแกล้วลมตายจาก วาระสุดท้ายเราต้องเป็นซากผี ถือกำเนิดเกิดมาเป็นคนจะยากจนหรือมั่งมี ก็ต้องตายต้มปืนปัตตภี มีตานทน ด้วยพระพุทธองค์ท่านทรงสอนว่าอย่าหลงไหลอย่าหลงอยู่ในสังขาร มียืนนานเราแก้ไข เพราะร่างมนุษย์นี้ไร้ในเหตุผล ทรัพย์ที่ลงคงเหลือก็คือคุณงามและความดี สิ่งนี้แหละคือทรัพย์ตนโอบุญกุศลยอมจะนำพา โอเราถือว่าเป็นทรัพย์ อันถาวร แล้วบุญกุศลยอมจะนำพา แล้วนั่นคือทรัพย์ อันถาวร นับช่วงเวลาต่อแต่นี้ไปครับ กระผมจะนำท่านผู้ชมเข้าสู่โลกของหนังตะลุง ตัวละครทุกๆตัวนี้มีบทบาทมีวิญญาณมีหน้าที่ เปรียบประดุจเหมือนกระจกเงาที่จะสะท้อนให้เราได้มองเห็น มนุษย์เราทำดีย่อมได้สิ่งที่ดีตอบสนอง ทำชั่วผลกรรมที่ทำก็ย่อมตอบสนอง เป็นสัจธรรมหลักธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว หลงทางรัก นี่คือสาระนิยายที่กระผมจะนำมามอบหมายบริการ ที่ใดมีรักที่นั้นมักจะมีทุกข์ นี่เป็นพุทธวาทขององค์พระศาสดา คำว่ารักมักจะเป็นต้นเหตุของทุกข์ มนุษย์เราพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ ประสบพบในสิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์ถ้ารักที่มันหลงทาง รักที่แฝงไว้ด้วยกิเลสตัณหาริษยาพยาบาท มันจะเป็นอย่างไร ครับพี่น้องครับนี้ในมุมมองของหนังตะลุงที่กระผมจะนำมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนใดเป็นสาระประโยชน์กระผมมอบหมายแด่ท่านผู้ชมส่วนใดอาจจะไร้สาระ ส่วนใดอาจจะไม่เป็นประโยชน์แต่เรานำมาเพื่อความสมบูรณ์ของนิยายก็ต้องกราบขออภัยไว้ตรงนี้ จุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้ กระผมจะนำท่านผู้ชมมาสู่ดินแดนของพระมหานครเชียงฟ้า พระมหานครเชียงฟ้าแห่งนี้ องค์ราชาผู้เป็นพระประมุขพระองค์ทรงพระนามว่าองค์ราชาแสงสุวรรณ พระแม่เจ้าจันทิมานั้นคือองค์พระบรมราชินี แต่ในเวลานี้พระแม่เจ้า จันทิมาได้เกิดการประชวรขึ้นมาอย่าง ปัจจุบันทันด่วน เหตุการณ์เกิดมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วครับ พระอาการก็ยังไม่ดีขึ้น วันนี้องค์ราชาแสงสุวรรณได้มีรับสั่งให้นักสนมเอกฉันทาพร้อมด้วยพระโอรสเทพธรรม ได้ขึ้นมา พระองค์จะมีอะไรรับสั่งสนทนาหารือต่อสองแม่ลูกผู้นี้ ครับพี่น้องครับจุดเริ่มต้นของสาระนิยายหลงทางรักเราเริ่มมาตรงนี้ครับท่าน เจาะลึกเข้าสู่เนื้อหาสาระความสมบูรณ์ รายละเอียดของนิยายนับแต่เวลาบัดนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ โอ้แล้วจะกองอารมปบทในกำหนดแรก แล้วกระผมนำมาเพื่อแจก บริการ เราจะก้องอารมณ์ประบทกำหนดแรก กระผมนำมาเพื่อแจกบริการเราเริ่มปฏิสนในผลงาน บริการนิยายนั้น นำสาระในเรื่องราวเล่ากันฟังกระผมตั้งเจียงฟ้า หมายว่านามราชธานี จอมตานินบรินวงศ์องค์กษัตริย์ชาติ นี้พระองค์ทรงตุกพระทัยในองค์พระนางนาถ ผู้รวมบริหารราชกรุงศรี เมื่อรุ่งแจ้งแสงตะวัน องค์ราชันแล้วจอมตานีมาทำหน้าที่แล้วสนทนา โอเลยยามเมื่อจันตาขึ้นบังคม โอนัวเมื่อยามเตอขึ้นมาบังคม เออนี่ฉันทาแล้วก็เทพธรรม ขอบใจทั้งสองแม่ลูกนะที่ขึ้นมาตามที่ฉันเรียกฉันสั่งในวันนี้ มีเรื่องจะได้ปรึกษาหารือกันบ้างเล็กน้อย นับตั้งแต่จันที่มาเขามีการเจ็บป่วยขึ้นมา หนึ่งสัปดาห์เต็มๆและฉันทา อาการก็ยังไม่ดีขึ้น คนเราสามีภรรยาโบราณก็บอกจะเห็น ความรักแท้ก็ยามนี้นะ เมื่อตอนเช้าหมอก็ได้มาแจ้งให้ฉันทราบว่า มันมีอาการแทรกซ้อนอยู่ลึกๆและต้องใช้ยาสมุนไพรยาเฉพาะโรคเท่านั้นที่จะ รักษาจันที่มาเขาหายจากความเจ็บป่วยได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมเพคะฝ่าบาทสวัสดีจันทา ลูกกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะเด็จพ่อที่เคารพ สวัสดีลูกไอ้เทพธรรม หม่อมฉันเองก็มีความวิตกกังวลในพระการ ของพระพี่นางจันทิมาเป็นที่สุดเลยเจ้าค่ะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ลูกเทพธรรมจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมลูก มีเสด็จพ่อมีแม่และเธอแล้วก็ลูกเทพฤทธิ์ นั่งรับประทานอาหารกันอยู่ดีๆพระพี่นางก็มีอาการล้มป่วยขึ้นมาเหมือนกับ เป็นลมอะไรทำนองนั้นตอนแรกก็คิดอย่างเธอนั่นแหละนะแต่เมื่อหมอก็ตรวจดูก็บอกว่ามันมีโรคแทรกซ้อนอยู่ลึกๆไอ้โรคแทรกซ้อนที่ว่าเสด็จพ่อที่เคารพมันเป็นโรคแบบไหนไปยังไง พ่อก็ไม่เข้าใจในเรื่องหมอหรอกลูกนะเป็นหน้าที่ของทางฝ่ายรักษาพยาบาลเขา ที่เรียกเธอทั้งสองขึ้นมาวันนี้ คือฉันได้มีหมายกำหนดการออกไปว่าวันที่หนึ่งที่จะถึงเนี่ย จะแต่งตั้งให้เทพฤทธิ์ก็ได้เป็นองค์มกุฎราชกุมาร นะตามกฎมนเทียนบานเพื่อจะได้สืบสันตติวงศ์องค์รัชทายาทกลับไปแดงพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว แต่ตอนนี้ดูแล้วว่าแม่ก็คงจะหายป่วยไม่ทัน ไม่ต้องแล้วไม่ต้องไม่ต้อง ก็คงจะต้องเลื่อนเวลานี้ไปก่อน แล้วมันก็มีเรื่องแปลกขึ้นมาอีกลูก เกิดอะไรขึ้นหรือครับเสด็จพ่อทำไมเลยจ๊ะ เทพฤทธิ์เป็นคนที่มีสติปัญญาสามารถเฉลียวฉลาด พูดจาอะไรฉาฉานเป็นคนกล้าหาญนับตั้งแต่เสด็จแม่ล้มป่วยมาเนี่ยกลายเป็นคนละคน ตายตายแล้วมีอะไรเลยจ๊ะ ถามไม่ยอมพูดบางทีพูดแล้วไม่หยุดบางทีนั่งนั่งก็ร้องไห้บางทีก็ร้องเพลงบางทีก็หัวเราะ วิกลจริตหรือเปล่านั่นล่ะฉันทาคำพูดนี้มันจะหนักไปอ้าวก็คนเรา ลูกเทพทำลองคิดดูดิลูกนั่งนั่งร้องไห้ร้องเพลงหัวเราะโดยไม่มีเหตุผลน่ะ สติไม่ดีหรือเปล่าล่ะ แล้วทูลกระหม่อมจะ เอ๊ะเป็นองค์รัชทายาทจะสืบทอดราชบัลลังก์ได้ไงอะ
ศูนย์โยงใหญ่ไฮคลาสแมงมุมพบกับความบันเทิงครบวงจรในรูปแบบเทป ซีดี วิดีโอ วีซีดี ดีวีดี และเลเซอร์ดิสจากทุกค่ายเพลงดัง เรารวบรวมเอาไว้ให้คุณเลือกสรรแล้ววันนี้ที่นครศรีธรรมราชหาดใหญ่ตรังและสุราษฎร์ธานี